สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพามาปลูกต้นไม้เนาะค่ะ แต่ว่าก็มีเด็กโวยวายก่อนค่ะ เด็กโวยวายอยากออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ ค่ะ อยากออกไปเดินเล่น เพิ่นเคยเดินค่ะ ตอนเช้าค่ะ ผมชื่อชูก้าครับ ชูก้าแนะนำตัวครับ ชูก้าครับ ค่ะ กะสิพาชูก้าไปเดินเล่นก่อนเนาะค่ะ ชูก้า ชูก้าครับ อยากออกไปเหรอครับ ค่ะ ชูก้านั่งลงครับ นั่งลง ครับผม ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชูก้าหมอบครับ หมอบ เก่ง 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 เก่งครับ ป่ะ ไปเดินเล่นป่ะ ไปเดินเล่นเนาะ ป่ะ ชูก้าเดินเล่นกับพี่ตูบพี่หอย ค่ะ ป่ะ ค่ะ พาชูก้าเดินเล่นแล้วเลยเนาะค่ะ แม่สายชอบปลูกกะสิพามาปลูกกระบองเพชรแก่งจีนเนาะค่ะ มื้อนี้ นี่ค่ะ ชื่อเพิ่นกระบองเพชรแก่งจีนเนาะค่ะ ค่ะ กะสิพามาปลูกเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ เฮาก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ กระบองเพชรแก่งจีนค่ะ ค่ะ เตรียมดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิมาปลูกเนาะค่ะ กระบองเพชรเพิ่นก็เป็นไม้บ่ค่อยมักน้ำเนาะค่ะ หดอาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อก็ได้ค่ะ เฮาก็มาปลูกไว้เนาะค่ะ ค่ะ ปลูกไว้ ถ้ามันติดมันงามก็สิเอาไปห้อยโชว์หน้าบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ปลูกไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เด็ดมาจากต้นนั่นล่ะค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็ตัดชำนี่แหละค่ะ ตัดเป็นท่อนก็ได้ค่ะ ตัดชำ ปลูกง่ายค่ะ กระบองเพชรแก่งจีนค่ะ ปลูกง่ายติดง่ายค่ะ ดูแลง่ายค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลาดูแลก็ปลูกได้ค่ะ หดอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ กระบองเพชรแก่งจีนค่ะ เสร็จแล้วก็สิเอาหินโรยหน้าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่หินก้อนใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ ใส่หินที่มีอยู่ในบ้านเนาะค่ะ เอามาปิดไว้ เพื่อเวลาหดน้ำสิบ่ให้ดินกระเด็นเนาะค่ะ ค่ะ ให้มันติด ให้มันสวยงามก่อนก็จั่งสิเอาไปห้อยโชว์หน้าบ้านเนาะค่ะ ค่ะ ขอให้เพิ่นมีแสงแดดเนาะค่ะ ค่ะ ขอให้เพิ่นถืกแดด เพิ่นก็สิงาม ออกดอกทั้งปีค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระบองเพชรเก๋งจีนนี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็สิพามาปลูกพลูด่างค่ะ พลูด่างมื้อนี้ก็สิเป็นพลูด่างราชินีค่ะ ค่ะ พลูด่างราชินีเพิ่นก็สิสวยงามเนาะค่ะ จุดเด่นเพิ่นก็สิด่างๆ ขาวเขียว บางต้นก็ออกเหลืองแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ การขยายพันธุ์ก็ปักชำก็ได้ค่ะ หรือว่าแช่น้ำก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ แม่สายชอบปลูกก็เลือกวิธีปลูกใส่ดินเนาะค่ะ ใส่แก้วเนาะค่ะ มื้อนี้ แก้วก็มีแก้วอยู่บ้านนะคะ ว่างอยู่แก้วหนึ่งก็สิเอามาปลูกใส่ดินเนาะค่ะ ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเนาะค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็สิเอาหินเนาะค่ะ ใส่ เพื่อว่าสิประคองต้นเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็กันดินกระเด็นออกเนาะค่ะ ปลูกง่ายค่ะ พลูด่าง ปลูกง่ายแล้วก็สวยงามเนาะค่ะ ใส่แก้วเสร็จแล้วสวยงามแล้วเฮาก็สิไปตั้งไสก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเฮาก็สิหดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ หดน้ำล้างใบเนาะค่ะ ล้างใบล้างดินออกเนาะค่ะ ค่ะ ล้างเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พลูด่างราชินี ค่ะ ใส่แก้วเฮาก็ไปตั้งโต๊ะตั้งจัดสวนอิหยังก็ได้เนาะค่ะ สวยงามค่ะ พลูด่างราชินี ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ